ครับ เดี๋ยววันนี้มาตัดกระสอบ Levi's ยีนนะ ป้าย Noble นะลูกค้า เป็นป้าย Noble นะครับ กระสอบ 100 ตัวนะ เดี๋ยวเราตัดรีวิวให้ดู ตัวนี้มันจะเป็นเบอร์ 2 นะ เป็นเบอร์ 2 นะครับ ราคาก็จะไม่แรงมากนะตัวนี้นะ กระสอบที่เรารีวิวเนี่ย ลูกค้าสามารถที่จะ ทักเพจทักไลน์เข้ามาได้นะ ว่าสนใจกระสอบที่เรารีวิว เนื่องจากว่ากระสอบที่เรารีวิวเนี่ยลูกค้าจะได้เห็นของ ก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะ ป้ายโอเค นะครับ ป้ายนี้นะ ป้ายนี้นะ เป็นป้าย Noble นะป้าย Noble ป้ายนี้สวยนะ เป็นเบอร์2นะ ต้องย้ำว่าเป็นเบอร์2นะ ราคาจะไม่ได้แพงมากนะ กระสอบ100ตัวเฉลี่ย ราคาไม่สูงนะ ลูกค้าเอาไปทำกำไรได้นะ โอเค เดี๋ยวรีวิวให้ดูทีละตัวนะครับ ตัวแรก513นะ Levi's 513 เอว31เอว31นะ ยาว32นะ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูเร็วๆเลย นะครับ คลิปจะได้ไม่นาน ตัวนี้เป็นเบอร์2นะ ย้ำว่าเป็นเบอร์2 550นะ550เอว34ยาว30นะครับ ผ้าใช้ได้นะ เฉลี่ยแค่ตัวละ100นิดๆนะ เอว30นะ เอว30 Levi's 514สวยนะ เอว30ยาว30ตัวนี้งาน US หรือเปล่า โคลัมเบียนะ โคลัมเบีย Levi's 505 505 เอว36นะครับ งานโคลัมเบีย ผ้าสวยนะ ป้าย Noble นะ ป้าย Noble กับป้ายช้างต้องย้ำว่าเป็นบริษัทเดียวกันนะ เพียงแต่ว่าทำป้ายแยกมาเป็น2ป้าย ตัวนี้ L 28 550 550 L 28 513 L 31นะ สีเข้มนะ เข้ม สำหรับลูกค้าที่ไม่อยากจะได้เบอร์1ไม่อยากจะได้แพงมากก็ต้องหันมาเล่นเบอร์2นะ550 L 36ครับ นะ ราคาไม่แพงนะเหมาะกับ เศรษฐกิจยุคโควิดช่วงนี้นะ505 L 38นะ L 38ครับ สีดำนะ เป็นขากระบอกนี่ ตัวนี้น่าจะเป็น505นะ L 30ครับ505 L 30 L 30ยาว30 skinny slim 511 L 27นะ ตัวนี้ L 27 514 เอว34ครับเอว34ยาว30ตัวนี้ Levi's 511 Slim นะ เอวประมาณ27นะเดฟเลยสำหรับวัยรุ่นใส่ เอวเล็กๆ559นะเอว34นะ ยาว30นะครับ505นะ Levi's 505เอว28เป็นเบอร์2นะรวมรุ่นเบอร์2 Levi's รวมรุ่นเบอร์2 514เอว29นะ560เอว36ยาว32เป็นผ้าฟอกนะตัวนี้เป็นผ้าฟอกผ้า 100% cotton นะไม่ยืดครับ ตัวนี้514เอว36นะยาว34ตัวนี้559เอว33ยาว30งานสวยนะงานไม่มีตำหนิเลยครับ ถึงจะเป็นเบอร์2แต่ราคาก็ไม่แพงนะแต่ว่าคุณภาพนี่ผมคิดว่าใกล้เคียงเบอร์1เลย511นะเอว34ยาว32ป้าย R ด้วยนะครับ510 skinny เอว29นะครับ511เอว31ยาว32สีเบจนะ511เอว29ยาว32นะเอว29ยาว32 511นะเอว32ยาว30ได้511เยอะเลยนะกระบอกเล็กอะครับ527เอว36นะ36ยาว34เบอร์2เนี่ยจะมี2ป้ายนะป้าย Noble กับป้ายช้างนะครับ งานข้างในเนื้อเดียวกันแบบเดียวกัน527นะ527เอว32ครับ ตัวนี้560เอว38ตัวนี้งาน US แน่นอนนะสแตมป์ Made in USA สีดำเข้มเลยนะสีดำเข้มเลย ตัวนี้541เอว36ครับเอว36ทำสไตล์ขาด สกิดสกิดนิดหน่อย505เอว34ยาว30 514อ๋อ510ตัวหนังสือมันจะเป็นสีแดงๆนะ510เอว29ยาว30กระบอกเล็ก514เอว32ยาว32สวยเลยนะ ราคาไม่แพงนะลูกค้าเดี๋ยวผมลงราคาไว้ให้ Levi's 511 Commuter อีกแล้วโอเค นี่นะ Commuter ผ้ายืดนะ slim นะ ตัวนี้เอวประมาณ38นะ Levi's 505นะ ผมก็บอกนะครับ550เอว34นะครับเอว34 Levi's 511นะเอว28ยาว30 Levi's 505เอว38ยาว30นะครับ511ครับเอว36 Levi's 511เอว36ยาว30 Levi's ตัวนี้ รุ่นอะไรเอ่ยป้ายข้างหลังมันบางทีมันก็ไม่ได้เขียนไว้อะนะ แต่ดูแล้วน่าจะเป็น511นะ Levi's 511 เอว36นะเอว36ยาว30ตัวนี้ก็511นะลูกค้าป้าย R ด้วยนะ ป้าย R เอว30ป้าย R Black Tab ได้511เยอะนะ511อีกแล้วเนี่ยเห็นไหม เอวกำลังดีเลย31ยาว32เป็นป้าย R ด้วยนะ Black Tab R ตัวนี้เอว38นะเอว38ยาว34นะลูกค้า38ยาว34ก็สอบนี้511เยอะนะ511เนี่ยอีกแล้ว32ยาว32ผ้ายืดอ่ะกระบอกเล็กนะสวย ใส่สบาย505เอว33ยาว32ป้าย Noble นะลูกค้าโอ้โห505ตัวนี้ยาวเอว33นะเป็นงาน US งาน US แน่นอนเดี๋ยวดูป้ายก่อน งาน US นะ เป็นผ้าลายหินขัดอะนะ เป็นงานวินเทจรุ่นเก่าอะลูกค้า เป็นหมึกแดงอะนะงานรุ่นเก่าเลย สวย ตัวนี้550นะเอว36นะครับ ถึงจะเป็นเบอร์2แต่ไม่มีตำหนินะไม่มีตำหนิแบบตูดขาดตูดบางอะไรเงี้ยไม่มีนะ505เอว38นะครับ ได้งาน US เยอะนะนี่งาน US อีกแล้ว550เอว32นะครับขาก็บอก502เอว38นะ เอว38ตัวนี้สวย517ครับ32ยาว32 517ช่วยดึงอันนี้ออกไป505เอว36ครับป้าย R 505เอว36ป้าย R สวย 541เอว32ยาว34กระบอกเล็ก514เอว29ครับเอว29 Levi's 514เอว32ยาว30ตัวนี้511นะ ดูจากป้ายก่อน511ครับเอว38เอว38ยาว32ผ้ายืด511เอวใหญ่ไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยเจอนะหายาก527เอว34ครับ27ตัวนี้งาน US แน่นอนนะป้าย Made in USA ใช่517 517ตัวนี้ รุ่นไหน513เอว38นะ เอว38ยาว32 550เอว34ครับเอว34 511เอว28เอว28ป้าย R นะ Red Tag R ตัวนี้559นะ559เอว38ยาว32 527นะเอว30ครับ ยาว32 569นะเอว30ยาว30 505เอว34ยาว29เอว34ยาว29ตัวนี้514เอว36ยาว30 550เอว36ยาว32นะครับ560เอว36ยาว32โทษครับ เอว36ยาว32ตัวนี้514เอว29นะ กระบอกเล็ก ผ้ายืดนะกระบอกเล็กผ้ายืดสลิมสลิมเลย511เอว34เอว34ยาว34นะ511เอว34ยาว30ครับ พี่ปูช่วยปิดพัดลมอันนี้หน่อย มันปลิวมาแล้วแบบ กางเกงมัน ปลิว Super Black 541เอว34ยาว30นะเอว34ยาว30 514เอว30ยาว30 Levi's 502 เอว29ยาว30นะ ตัวนี้สวยดี น่าจะเป็น511ครับ511 slim เอว27 28 28 511เอว38นะ ขาเดฟผ้ายืด511ครับเอว32ยาว34ได้511เยอะนะ ถึงจะเป็นกระสอบเบอร์2ก็เถอะได้511เยอะเลย505เอว33ยาว32สีดำกระบอก สีดำมาแรงนะตอนนี้นะ ลูกค้าหากันเยอะ550เอว38กระบอกนะครับ อันนี้559เอว32ยาว30ตัวนี้ตัดสั้นมาเลย ตัวนึง541เอว40นะเอว40ยาว30เอว40เพิ่งเจอตัวนึงนะที่ใหญ่สุดนะตอนนี้ ส่วนใหญ่36ลงมา เอว30 Levi's 502เอว30ยาว32นะ ผ้ายืดกระบอกเล็ก คุ้มมากเลยกระสอบนี่นะกระสอบเบอร์2คิดว่าคุ้มครับ505เอว34เอว34ยาว30คุณภาพ ตัวสินค้าตัวผ้าเนี่ยคุ้มถือว่าคุ้มเบอร์2ราคาไม่แรง505เอว34นะเอว34เอว34ยาว30ราคาไม่สูงนะครับย้ำเลย ตัวนี้511นะ511เอว32ผ้ายืดกระบอกเล็ก นะครับ ตัวนี้ป้ายมันหลุดตรงนี้เนาะ ดูว่าเป็นรุ่นไหน เป็น511นะ อ๋อ514ครับ เอว34ยาว32 514ผ้ายืดกระบอกเล็ก ตัวนี้559นะเอว36ยาว30569เอว29นะตัวนี้เอว29เป็นขากระบอก ตัวนี้สวย541กระบอกเล็กเอว36นะครับ ผ้ายืดนะ เป็นป้าย R ด้วยนะ Red Tab R ตัวนี้514นะ514เอวประมาณ34ยาว34นะ550นะครับเอว28ยาว28เอว28 550ตัวนี้511ครับเอว38ยาว30นะ Super Black ตัวนี้559นะครับเอว32ยาว32ตัวนี้514นะเอว32ยาว34
ยูทูบเบอร์สุดพรีเมียมเริ่มช่วง
559เอว36ยาว32นะผ้ายืดนะกระบอกเล็ก
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
511 slim เอว28นะ เดฟเลย
E minor นะ
514เอว34ยาว30นะ สวย
สิ่งที่
ตัวนี้เป็นกระดุมนะ511เอว32ยาว34เป็นกระดุมนะครับ กระเป๋าข้างในลิ้นกระเป๋าคนละสีกันด้วย เป็นสไตล์ของเขานะ
ยังคงคิดถึงเสมอ
ตัวนี้550เอว38ไซส์ดีนะส่วนใหญ่เอว36ลงมานะครับ38มี40มีนิดเดียวตัวเดียวมั้ง
ไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหน
505 เอว38นะ
รู้เสมอว่า ใครคนนั้น จะยังคิด
อีกตัวหนึ่ง เป็น Levi's Vintage รุ่นเก่านะ540นะครับงาน US แน่นอนนะตัวนี้นะ ตัวสุดท้าย Made in USA นะครับ เดี๋ยวเราดูป้ายกันอีกทีนึง ลูกค้าสนใจนะป้าย Noble นะ Levi's รวมรุ่นเบอร์2นะ ลูกค้าสนใจทักเข้ามาได้เลยครับกระสอบที่เราตัดรีวิวนะจัดส่งให้ฟรีนะจัดส่งให้ฟรีฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศ นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ